ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแรนดอมให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ของเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้น จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาดูตัวตนของชาวราศีกันย์กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์นะคะ ได้ Page of Swords นะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ The High Priestess Five of Wands นะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเปิดของเขากันนะคะ จิตใจของเขา ในตรงนี้นะคะ เรามองว่า ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นั้นอาจจะมีอารมณ์ ในความสัมพันธ์เนาะ ในตรงนี้เรามองว่าคุณนั้นอาจจะคิดมาก มีความสับสน มีความกังวล มีความคิด มีความรู้สึกอะไรที่ปั่นป่วนมากมาย คิดสับสนกังวลใจ คิดมาก คิดเยอะในช่วงนี้ นะคะ แล้วก็มีความพยายามเหมือนกับ ไม่เอานะ ฉันไม่คิด ไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้หรอก อะไรประมาณนี้นะคะ มีความขัดแย้ง มีความทะเลาะอยู่กับตนเอง มีความสับสน มีความกังวล มีความแบบ คิดเข้าข้างตัวเอง หรือคิดไปไกล คิดไปเกินที่ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้น หรือ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปนะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือเหมือนกับ คิดฟุ้งซ่านมโนไปเองหลากหลาย จนทำให้คุณนั้นเกิด สภาวะเครียด จิตตก คิดมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่า คนรักอาจจะมีพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรบางอย่างทำให้คุณนั้น เกิดแล้วตกอยู่ในสภาวะนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วเรามาดูตัวตนของเขากัน นะคะ ของเขาได้ Four of Cups Ace of Cups นะคะ แล้วก็Nine of Wands Three of Cups แล้วก็ Page of Pentacles ในตรงนี้นะคะ เขา นิ่งเนาะ สภาวะเขาในตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะมี energy ที่นิ่งๆ ไม่ต้องการทำอะไร ไม่ต้องการ อะไรทั้งนั้น ฉันอยู่นิ่งๆ ด้วยตัวของฉันเอง ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง มีใครเข้ามาคุยนะคะ มีอะไร ใหม่ๆก็รับไว้นะคะ ในตรงนี้เนาะ คือเขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้คิดมาก ไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่ถามว่าเขา ส่องคุณไหม ส่องนะคะ เฝ้าดูคุณไหม เฝ้าดูนะคะ สังเกตการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามีใครเข้ามาไหม หรืออะไรไหม แต่ว่า energy นี้มีการสนใจ มีการอยากรู้อยากเห็นในฝั่งของคุณก็จริง มีความสนใจในฝั่งของคุณก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้เป็น energy ที่หนักเท่าคุณ เพราะคุณเป็น energy ที่ดูเหมือนกับ คิดมาก คิดเยอะ คิดหนักนะคะ กังวลเยอะนะคะ ส่วนของเขาเนี่ยเป็น energy ที่แบบอยากรู้อยากเห็น พอรู้แล้วก็แค่นั้น รู้ก็รู้ ไม่รู้ก็แล้วนะคะ มี energy ที่แบบ ปรับสมดุลแล้วก็ปรับ balance ได้ดี นะคะ แล้วส่วนในฝั่งของเขาในตรงนี้นะคะ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะมีบุคคลใหม่ๆเข้ามา มาหยิบยื่น ความสัมพันธ์ให้กับเขา แต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไม่สามารถที่จะ ชัดเจนได้ หรือเป็นไปในทิศทางที่เขานั้นต้องการหรือ ควรจะเป็นไปได้นั่นเองเนาะ คือความสัมพันธ์ใหม่ในตรงนี้ยังไม่ได้แบบ ไปได้ไกล หรือยังไม่มีความมั่นคงนั่นเองเนาะ ยังไม่มีความมั่นคงหรือถาวรในตรงนี้ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ได้ Five of Pentacles Seven of Wands Page of Wands The Magician The Emperor นะคะ ในตรงนี้นะคะเรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ ชาวราศีกันย์นะคะ มีแนวโน้มที่ เขานั้นจะหันหลังให้คุณนะ มีแนวโน้มสูงที่เขานั้นจะหันหลังให้คุณ แต่เราก็ยังไม่ได้มองเห็นถึงความเลิกลาหรือแตกหักอะไรตรงนี้นะคะ แต่ว่า เขาอาจจะมีความสนใจให้กับคุณน้อย เขาจะพยายาม หรือ ทำในสิ่งที่เขานั้นสนใจหรือต้องการมากกว่า คือเขาจะสนใจแต่ตัวของเขาเอง มีแนวโน้มที่แบบ คุณจะตามเขา energy นี้สามารถสลับกันได้นะคะ คือคุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้ว หรือเขาไม่สนใจคุณก็เป็นได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ยังไงแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ยังคงมีความแบบ พยายามอยากจะไปต่อ รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าจบเสียก็จะสบายใจกว่า ถ้าอยู่ไปก็คงจะฝืนกันไปแบบ เหมือนลากลากถูๆกันไปแบบ ทุลักทุเลนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคนหมดใจแล้วไปแค่ร่างกายนะคะ ประมาณนี้เนาะ เหมือนคนตายแล้วถูกลากไปประมาณนี้ค่ะ ซึ่งคนทั้งคู่ก็รู้ดีนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นไปในทิศทางที่ไม่มีชีวิตชีวา แต่แอบแฝงด้วยความมั่นคง ซึ่งเนื่องจากว่า คุณทั้งคู่นั้นอาจจะ มีฐานะ ที่ เหมือนกับก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันไหม หรืออาจจะมีการจดทะเบียนสมรส หรือมีบุตรร่วมกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะแบบ แอบมีความมั่นคง แอบแบบ เป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าต้องจำเป็นที่จะต้องทำตามหน้าที่ ใจเลิกแต่ กายยังทำหน้าที่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ใจไปแล้วแต่ร่างกายยังอยู่นั่นเองนะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูคำแนะนำจาก ไพ่ Romance Angel นะคะว่าไพ่ จะบอกอะไรกับคุณนะคะ Children นะคะ ทำตัวให้สดใสเข้าไว้นะคะ You deserve love นะคะ Finance and Career นะคะ มีปัญหาทางด้านการเงินแน่นอนนะคะ แล้วก็ Separation นะคะ มีบางคนในตรงนี้นะคะ บอกความลับ ไม่หมด หรือมีความลับให้กับคุณ หรือคุณมีความลับให้กับเขานะคะ 1 อัตรานะ ในตรงนี้นะ แต่ยังไงแล้วนะคะ Children ออกมาเนาะ ก็คือให้คุณนั้นทำตัวให้สดใส ทำตัวให้เป็นเด็ก ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ให้ปลดปล่อยเหมือนอย่างเด็กนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็ เพราะว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณสมควรแล้วก็เหมาะสมแล้วที่คุณนั้นจะได้นะคะ เพราะอย่างน้อยๆในตรงนี้ถึงแม้ว่าคุณนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยน อยากจะปรับเปลี่ยนในตรงนี้ ก็จริง คุณใจไปแล้วแต่ร่างกายยังอยู่ในตรงนี้แต่ว่าความมั่นคงที่คุณมีในตรงนี้ อาจจะหาที่ใดไม่ได้แล้วก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ คุณเหมาะสมแล้วนะ ที่คุณนั้นจะได้รับสิ่งนี้นะ แล้วก็ปัญหาทางด้านการเงินนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นเครียดวิตกกังวล เหตุที่คุณนั้นคิดในตรงนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดแค่เรื่องความรัก คุณอาจจะคิดเรื่องการเงินด้วยก็ได้นะคะ การงานก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ อาจจะปัญหารุมเร้านะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ทำให้คุณนั้นไม่สามารถบอกใครได้ไหม เป็นความลับในตรงนี้หรือไม่นะคะ หรือแม้กระทั่งคนรักก็ไม่สามารถบอกได้ หรือคนรักเองนะคะ มีความลับกับคุณเนาะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ ไพ่โซนจิตวิญญาณออกมาบอกนะคะว่า meditation นะคะ จงทำสมาธินะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็สร้างสีสันให้กับตนเอง มีความมั่นคงให้กับตนเองนะคะ แล้วก็ alignment นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ จะบอกอะไรแล้ววันใดเดือนใดราศีใดจะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในตรงนี้นะคะยูเรนัสนะคะ ก็คือจะเป็น ผู้ที่เกิดวันที่ 20 ก็ได้นะคะ หรือเนปจูนในตรงนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 21 นะคะ 20 21 17 22 ในตรงนี้นะคะ หรือผู้ที่เกิด ราศีมีนในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ในตรงนี้ก็ได้ ดาวเกตนะคะ ระวังนะ ระวังจะมีเรื่องปากเสียงหรือเรื่องแตกหัก หรือ เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ เรื่องปากเสียงทะเลาะวิวาทกันนะคะ เกิดขึ้นเนาะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อช่องนี้เลยนะคะ ชื่อ Have a nice day Tarot นี้นะคะ ถ้า ชื่นชอบกันหรือถูกใจนะคะ ก็ติดตามกันได้ในเพจนะคะ ก็กดไลค์ใน YouTube แล้วก็ กดติดตามในเพจได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมี หลากหลายนะคะ หลากหลายข้อความ หลากหลายความคิดเห็น หลากหลาย ความรู้ในการแก้ไขในการ ที่จะมัดใจหรือทำให้สถานการณ์ที่ไม่ดีในตรงนี้ดีขึ้นได้ ให้ไปดูใน เพจนะคะ ก็จะมีวิธีทางวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็การแก้ไขในตรงนี้ได้นะคะ ก็ให้ไปดูในเพจเนาะ ในตรงนี้นะคะ ก็ฝากเพจ Facebook ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำเนาะ เพิ่งสร้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ